พากย์ไทยโดย Mask Gamer TV นะครับ ธนาคารนี้มันใหญ่เหลือเกิน มาจอดตรงนี้ ได้เวลาทำความสะอาดแล้ว หอมคนยังเพื่อนหอมเป็นชาติแล้ว เอาไป อยากย้ายอยากย้าย โอ้เกือบลืมเลยเอาไป อุ๊ยลื่นพร้อมยังไปเลย จึ๊บไอ้สองตัวนั้น เฮ้ยจึ๊บ ไปแล้ว ยังกันเดี๋ยวแม่ จึ๊บ เช็ดให้สะอาดเอาป้ายไปเด็ก เฮ้ยกลิ้งยังกันเดอะแมทริก จะกลิ้งทำไมเนี่ยเวียนหัวตึ๊บเลย เฮ้ยล้มช่วยด้วย อ๋อ เฮ้ยนี่ไงห้องเลเซอร์นี่ ไดมอนด์ไหนว่าของ เจอแล้วพลิกล็อก เหยียบ พังโอ้โหเลเซอร์เต็มเลย ยืบวิชาอะไรกึบ เฮ้ยจึ๊บ ต้องหลบอย่าโดนแล้วกัน จึ๊บ เฮ้ยเราเดี๋ยวมันเฮ้ยอ้าว นี่มึงร่วงมาโดนเหรอเนี่ย ชิบหายแล้ว ใครปล้นธนาคารคืนนี้เดี๋ยว เฮ้ยเอาเพชรเร็ว บะแล้วไม่อยู่แล้ว บ่อยู่แล้วไปแล้ว จึ๊บโจ้เฮ้ย เฮ้มันมาทางไหนนะ วิ่ง เฮ้ย อ๋อเจอทางออกสินะ เรารอดแล้วเย่ ไอ้โง่เอ้ย เฮ้ยเจ ไอ้คอควายวอแหวนสระอายยักษ์เอ้ย ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบาย